ทำไม Binance อยากเข้าซื้อกิจการธนาคาร สวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตเคอเรนซีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Crypto Verse Podcast กับดิฉันชัชยา ในวันทำการสุดท้ายของสัปดาห์แล้ว ก่อนที่เราจะได้พักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์กัน ส่วนของดิฉันเองก็ยังคงต้องติดตามข่าวสารกันอยู่ตลอดเวลานะ ยิ่งเดี๋ยวนี้นี่ละสายตาไม่ได้เลยกลต.ไทย top form มาก เสาร์อาทิตย์ก็มีข่าวเผยแพร่ออกมา บางทีข่าวสำคัญนะคะไปโผล่วันหยุดก็มี เพราะอะไร เดี๋ยวนี้โลกคริปโตมัน 24/7 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนเอ่ยนะคะทำงานกันไม่ได้หยุดหย่อนเลย และใครที่เป็นสายเทรดนี่ดิฉันไม่แน่ใจเหมือนกัน นอนวันละกี่ชั่วโมงกันบ้างคะ นะคะ เมื่อวานเนี่ยค่ะมีหนึ่งข่าวที่ดิฉันสะดุดตา แล้วก็อยากจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังก็คือว่าวิสัยทัศน์ของ CZ นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของ Binance เนี่ยแหละ ที่แบบพอเห็นข่าวนี้แล้วดิฉันก็อดนึกตั้งคำถามไม่ได้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่เฮียยังไม่ซื้อ หรือมีอะไรบ้างที่เฮียยังไม่เข้าไปลงทุน เพราะจริงเงินหนามากนะคะ อยู่ที่ว่าจะเข้าไปซื้ออะไรเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ก็มีแฟนเพจเข้ามาแซวกันนะคะว่าเฮียเฮียช่วยไปซื้อ Facebook ให้หน่อย ดิฉันอ่านแล้วก็แบบแอบอมยิ้มอยู่ในใจนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นนะ ถ้าอยู่ดีๆ ฉางเพงเซา ประกาศว่าเนี่ยเราจะเข้าซื้อ Facebook โอ้นะคงจะได้พื้นที่สื่อกันนะทั่วโลกแน่นอน วิสัยทัศน์ของซีซี่นะคะเขาออกมาพูดว่าเขาสนใจที่จะเข้าซื้อกิจการธนาคาร เรื่องนี้มันน่าสนใจยังไงนะเรียนจะเล่าให้ฟัง ข่าวนี้ทำให้ดิฉันนึกขึ้นมาได้ปิ๊งแบบแรกเลย โอ้โหนะธุรกิจคริปโตเคอเรนซีนะที่เปิดขึ้นมาได้ประมาณสัก 4-5 ปีอย่าง Binance เนี่ยมันโตเร็วมาก จนทำให้ชีวิตของซีซี่คือแบบเปลี่ยนไปเลยนะ เขาเป็นมหาเศรษฐีอายุน้อยอะที่ขึ้นมาติดอันดับเทียบชั้นกับบรรดามหาเศรษฐีในโลกดั้งเดิมจากธุรกิจอื่นๆ ที่ไม่ใช่คริปโตเคอเรนซี ภาษาในวงการเราก็เรียกว่าเป็น traditional finance เป็นอะไรนะเป็น trade fi โลกการเงินแบบเก่าใช่ไหมอาจจะมีเศรษฐีที่ทำเกี่ยวกับการเงินแหละแต่เป็นการเงินในแบบเก่าคือพวกกลุ่มธนาคารนะคะหรือว่าอุตสาหกรรมอื่น แต่ว่าซีซี่คือโดดวาบขึ้นมาเลยนะคะ 5 ปีนะคะ ชีวิตเปลี่ยน คราวนี้ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะเอาใกล้ตัวเราขึ้นมาหน่อยก็ได้ ทุกคนน่าจะรู้จัก Bitkub นะคะคุณท็อปจิรายุสเนี่ย คุณท็อป จิรายุสก็ชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันนะอายุน้อยพันล้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนมากขนาดไหนมากพอที่เขาเกษียณได้แล้วนะ แต่เขาก็ยังคงทำงานอยู่อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ เพื่อที่จะเปลี่ยนโลกแหละตามวิสัยทัศน์ของทางคุณท็อปเองในมุมที่เขาทำได้ในมุมที่เขาถนัดก็คือมุมของคริปโตเคอเรนซี ซึ่งจริงๆแล้วสมัยที่คุณท็อปเขากระโดดเข้ามาในวงการเนี่ยจะว่าไปแล้วก็ไล่ๆกันแหละกับ CZ จาก Binance นะคะแต่ว่าของ CZ เนี่ยเขาทำในระดับ global ใช่ไหมคะแต่ว่าในฝั่งของคุณท็อปเองเนี่ยเขาก็ มุ่งมั่นนะที่จะปั้น Bitkub เนี่ยให้เป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทย เขาจึงปักหลักนะคะที่นี่นะคะ แม้ว่าจริงๆก็มีคนมาจีบนะมาชวนนะอย่างดูไบเนี่ยเฮ้ยมาเปิดที่นี่มาขยายที่นี่เราจะลดภาษีให้คุณเลยเนี่ย 0% นะเขา need มากเขาอยากได้สตาร์ทอัพคริปโตเข้าไปในประเทศเขา เอาละค่ะ เห็นภาพกันแล้ว ความอะไรนะแบบโอกาสในธุรกิจเนี่ยที่มันทำให้ใครเห็นกระโดดเข้าไปจับถูกทางเนี่ยชีวิตเปลี่ยน เราวนกลับมาที่ CZ Binance นะคะดิฉันสนใจเพราะว่าการออกมาพูดของเขาในครั้งนี้มันสะท้อนนะโหรวยขนาดนั้นเลยอ่ะจะเข้ามาซื้อแบงก์ เพราะปกติในโลกการเงินนะถ้าเราบอก เฮ้ย ใหญ่ที่สุดในโลกการเงินเรานึกถึงอะไรโลกของ finance แน่นอนไม่มีใครใหญ่เกินกว่าธนาคารแต่ตอนนี้ค่ะโลกมันกำลังจะกลับด้าน บริษัท สินทรัพย์ดิจิทัลที่ทำ exchange เนี่ยใหญ่ไม่แพ้ธนาคารแล้วใช้คนน้อยกว่า margin หรือว่ากำไรเนี่ยดีกว่า นะคะ เราก็เลยได้เห็น ผู้เชี่ยวชาญในวงการคริปโตไม่ว่าจะในไทยนะคะอย่าง คุณหนึ่งปรเมนนะหรือแม้กระทั่งทางARK Investment นะคะก็ออกมาพูดว่าเนี่ย แต่อันนี้เขาพูดแตะไปถึง Twitter นะคะหลังจากที่อีลอน มัสก์เข้ามาซื้อเขาก็บอกว่าต่อไปนี่จะเป็นซูเปอร์แอปนะทำได้ทุกอย่างที่ธนาคารทำได้ นะคะเพราะว่า Twitter เนี่ยเขามี Network Effect เห็นไหมโลกมันก็หมุนมาทางด้านนี้หมดแล้วนะคะซึ่ง Twitter เองเนี่ยทุกคนก็มองว่ารอแต่ว่า อีลอนเนี่ยจะเอา Dogecoin เนี่ยเข้ามาใน Ecosystem เนี่ยจะเอาไปต่อยอดยังไงบ้าง เห็นไหมคะก็เป็นการผนวกคริปโตเข้ามากับโลกของ ปัจจุบันนะคะ Goldman Sachs เองหรือว่าBlackRock นะคะกองทุนบริษัทบริหารจัดการกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย ก็รุก เข้ามาสู่อุตสาหกรรมคริปโตเหมือนกัน นะคะอย่าง Binance เองเนี่ย มี Network Effect ที่สูงมากเพราะว่าเขาเป็น Exchange ที่ใหญ่ที่สุดในโลก อันนี้นะคะเขาพูดในงาน Web Summit ที่กรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสต้องขอบคุณนะคะสำนักข่าว Bloomberg นะคะก็นักข่าวก็คงไปฟังนะแล้วก็จับประเด็นนี้นำมาเสนอจริงๆต้องบอกว่าซีซีเขาพูดหลายเรื่องอยู่ที่ว่านักข่าวจะหยิบมุมไหนมาเสนอนะคะมุมของ Bloomberg น่าสนใจนะเขาจับเรื่องของที่ว่าซีซีบอกว่าสนใจจะเข้าซื้อกิจการธนาคาร ซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วเขาก็เคยพูดว่าเขาเตรียมเงินไว้ประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์ ตีเป็นบาทไทยก็ประมาณสัก 38,000 ล้านบาทนะคะดูซิว่าเขาจะเข้าไปลงทุนในธุรกิจไหนดีบ้างล่าสุดเขาพูดชัดนะคะว่าธนาคารนี่แหละคือหนึ่งในธุรกิจที่เขาต้องการจะเข้าไปลงทุน อาจจะเป็นในรูปแบบของการเป็นผู้ถือหุ้นส่วนน้อยก็ได้หรือไม่ก็คืออาจจะเข้าไปซื้อกิจการทั้งหมดเลย ขอหยิบคำพูดของ CZ นะคะ CZ เขาบอกว่า นี่ถือเป็นโอกาสของ Binance ในการสร้างผลตอบแทนจากราคาของหุ้นธนาคารที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น หลังจากที่ Binance เข้าไปร่วมลงนามในสัญญาแล้ว เนื่องจากการเข้าซื้อกิจการของศูนย์ซื้อขายคริปโตเคอเรนซีอันดับหนึ่งของโลก ย่อมเป็นปัจจัยบวกมหาศาลทางด้านจิตวิทยาต่อบริษัทนั้นๆ โอ้ไม่ธรรมดานะซีซีเขาก็รู้แล้วแหละว่าระดับเขาอ่ะ มีชื่อเข้าไปเกี่ยวกับใครนะเข้าไปลงทุนบริษัทไหนเนี่ยราคาหุ้นไปแน่นอนนะคะเพราะว่าทุกคนก็จะให้มูลค่าแหละว่าอนาคตจะต่อยอดไปทำอะไรไงได้บ้างกำไรก็น่าจะเพิ่มขึ้นนัยยะคือประมาณนั้น อย่างในไทยเองเราก็จะเห็นนะคะก็จะเห็นแหละ หลายบริษัทนะถ้าที่ฉันจำได้คือ Gulf อย่างเงี้ย Gulf ก็เข้าไปลงทุน ในกองทุน Binance Lab เหมือนกัน นะคะประมาณ10ล้านดอลลาร์ที่ Gulf เข้าไปลงทุน หรือแม้กระทั่งการที่ Gulf นะคะจับมือกับBinance เหมือนกันเตรียมที่จะตั้ง Exchange ในไทยตอนนี้เขาขอใบอนุญาตกับกลต.อยู่เห็นไหมคะ Binance รุกคืบไปทุกธุรกิจแล้ว นะคะ ทีนี้ CZ เขากล่าวทิ้งท้ายไว้เขาบอกว่า น่าสนใจมาก เราพบว่าเมื่อธนาคารเข้ามาร่วมงานกับเรา เราจะสามารถดึงดูดลูกค้าเป็นจำนวนมากให้กับธนาคาร ส่งผลให้มูลค่าของธนาคารพุ่งทะยานเป็นทวีคูณ ผมเลยคิดว่า คงจะน่าเสียดายมากถ้าเรานะถ้า Binance เนี่ยนะไม่ไปลงทุน ในธนาคารเหล่านี้ เพื่อสร้างผลตอบแทน จากราคาหุ้นที่ปรับตัวสูงขึ้น โอ้โหฟังแล้วขนลุกเหมือนกันนะคะว่าโอ้น่ากลัวมากเลยนะซีซี อีก5ปีจากนี้ดิฉันยังนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะน่ากลัวขนาดไหนนะความมั่งคั่งของซีซีแล้วก็ตัวบริษัทของเขาเอง จะกลืนกินธุรกิจอะไรบ้างเนี่ยเงินเยอะมหาศาลขนาดนี้ ฉะนั้นนะคะโดยสรุปค่ะดิฉันคิดว่าไม่แปลกเลยที่ตอนนี้นะคะทำไมวงการธนาคารไม่ว่าจะในไทย หรือในต่างประเทศรวมไปถึงแม่ของธนาคารนะอย่างแบงก์ชาติของประเทศต่างๆกระโดดเข้ามาศึกษาในเรื่องของ สินทรัพย์ดิจิทัลคริปโตเทคโนโลยีบล็อกเชนนะคะแย่ขาเข้าไปสัมผัสกับโลกใบนี้ นะไม่ว่าจะเป็น DeFi หรือว่า NFT แม้กระทั่ง Metaverse เพราะทุกคนเห็นตรงกันแล้วค่ะว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนมันมีประโยชน์ยังไงบ้างสินทรัพย์ดิจิทัลจะนำมาประยุกต์ใช้เข้ากับโลกการเงินแบบดั้งเดิมได้อย่างไรบ้างนะประยุกต์ใช้เข้ากับ TradFi นี่แหละยังไงบ้าง ซีซีมาเหนือบอกไม่ต้องศึกษาแล้วเดี๋ยวผมจัดให้นะคะคืออะไรเข้ามาซื้อเลยเข้ามา take เลยนะตรงนี้มันก็จะเป็นทางลัดนะคะสำหรับ Binance เองแล้วก็เป็นทางลัดสำหรับธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินนั้นๆเองที่จะได้เรียนรู้อะไรจาก Binance เรียกว่าก็มาแชร์กันนะคะและนี่ก็คืออีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลรายใหญ่ที่สุดในโลกที่ดิฉันเอามาฝากเพื่อนๆจากคริปโตเคอเรนซีนะคะเพราะว่าโลกการเงินนับจากวันนี้ไป จะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะเทคโนโลยีเปลี่ยน กฎของเกมก็เปลี่ยนเช่นเดียวกัน ฝากไว้นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องเล่าดีๆแบบนี้ ติดตามกันได้ที่ Crypto Verse Podcast กับเทียนชัชยานะคะ ที่ YouTube Channel efinanceThai TV แล้วก็ที่เพจ Crypto by efinance Thai สำหรับตอนนี้ สวัสดีค่ะ